สวัสดีค่ะ การมีรูปร่างที่ดี เวลาใส่เสื้อผ้า ก็จะทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น สำหรับเพื่อนๆที่กำลังอยากลดน้ำหนัก และไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง หรือเริ่มแล้วแต่ก็ยังไม่สำเร็จ วันนี้ไอเดียมีโสภา ก็มีวิธีง่ายๆ ในการเริ่มต้นลดน้ำหนักมาฝากกันค่ะ เริ่มจากไม่งดอาหารเช้า เพราะการไม่กินอาหารเช้า จะทำให้เรากินอาหารในช่วงมื้อกลางวันมากขึ้น การทำงานของสมองก็จะช้าลง ร่างกายไม่สดชื่น เราควรกินอาหารในทุกๆเช้า และควรแบ่งอาหารเป็นหลายๆมื้อ เพื่อไม่ให้กินอาหารในแต่ละมื้อเยอะเกินไปค่ะ สำหรับผู้ที่ชินกับการไม่กินอาหารเช้า แนะนำให้ค่อยๆเพิ่มอาหารในมื้อเช้าดูค่ะ มาต่อกันที่วิธีที่ 2 กินอาหารที่มีไฟเบอร์มากขึ้น การกินอาหารที่มีไฟเบอร์ หรือมีเส้นใยสูง เช่น บรอกโคลี อะโวคาโด ผักคะน้า ข้าวกล้อง ข้าวโอ๊ต และธัญพืชต่างๆ จะช่วยให้เรารู้สึกอิ่มนาน และไม่กินขนมจุกจิก ไฟเบอร์ นอกจากจะช่วยควบคุมน้ำหนักแล้ว ยังช่วยให้เราไม่ท้องผูกอีกด้วยค่ะ มาต่อกันที่วิธีที่ 3 เปลี่ยนภาชนะใส่อาหาร ทุกครั้งที่เรากินอาหาร แนะนำให้เปลี่ยนจากจานข้าวใบใหญ่ มาใช้จานขนาดเล็ก จะทำให้เรารู้สึกว่ากินเยอะแล้ว และควรใช้ตะเกียบในการหยิบจับอาหาร เพื่อหลีกเลี่ยงการกินน้ำมัน หรือน้ำแกงที่เยอะเกินไปค่ะ มาถึงวิธีที่ 4 อย่าซื้ออาหารตอนหิว เพราะจะทำให้เราเห็นอะไรก็อยากกินไปหมดซะทุกอย่าง และยิ่งตอนหิวจะยิ่งกินมากขึ้น และกินเร็ว เคี้ยวไม่ละเอียด ทำให้กระเพาะทำงานหนัก และมีอาหารอยู่ในร่างกายเกินความจำเป็น ซึ่งจะทำให้เราอ้วนได้นั่นเองค่ะ และวิธีสุดท้าย กินผลไม้ หรือสลัดก่อนอาหารมื้อหลัก เราควรกินผลไม้ เช่น แอปเปิล อะโวคาโด หรือจะเป็นสลัดผักต่างๆ ก่อนกินอาหารมื้อหลักเสมอ เพราะจะทำให้เรากินอาหารได้น้อยลง และจะเป็นการดีต่อสุขภาพอีกด้วยค่ะ นี่ก็เป็น 5 วิธีในการลดน้ำหนักแบบไม่ต้องพยายาม และอย่าลืมดื่มน้ำเปล่าให้มากขึ้นด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจและการติดตาม และขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุขกันทุกคน สวัสดีค่ะ